อีซ้าย Story เพราะฟุตบอลมันมีเรื่องเล่าครับ วันนี้ Story Special เรามาเชิดชูสองกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ของอังกฤษตลอดกาลครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และอาร์เซน เวนเกอร์ครับ ถูกต้องครับล่าสุดหอเกียรติยศของทาง premierleague ครับ ได้บรรจุชื่อของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือของทาง manchesterunited และอาร์เซน เวนเกอร์ตำนานกุนซือของ arsenal ครับ ให้กลายเป็นผู้จัดการทีม สอง คนแรกครับ ที่ได้รับเลือกเข้าสู่หอเกียรติยศของทาง premierleague ซึ่งรางวัลนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้รายชื่อที่ถูกบรรจุเข้าทาง Hall of Fame ของทาง premierleague เองส่วนมากเป็นนักเตะหมดครับ สองคนแรกที่โดนบรรจุเข้าคืออารันเชียเลอร์ แล้วก็เธียร์รี่อองลี ถัดจากนั้นก็มีรอยคีน แคนโตนาครับ แพทริกเวเอรา อาเกโร ด็อกบา หรือแม้กระทั่งเอียนไรครับ ซึ่งล่าสุดทั้งสองคนได้บรรจุเข้าสู่หอเกียรติยศ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับอาร์เซน เวนเกอร์นี่เป็นกุนซือที่ขับเคี่ยวกันมาอย่างยาวนานครับ ตั้งแต่ปลายยุค เก้าสิบ จนถึงยุค สองพัน แล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมแมนยูตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสอง มาวางมือในปี สองพันสิบสอง ครับ โดยพาปีศาจแดงคว้าแชมป์มากถึง สิบสาม สมัยในการคว้าแชมป์ลีก ส่วนของทางอาร์เซน เวนเกอร์เองคุมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ครับ พา arsenal เองคว้าแชมป์ สาม สมัย แต่แชมป์ที่สำคัญที่สุดคือแชมป์ในปี สองพันสาม และ สองพันสี่ ครับ อาร์เซน เวนเกอร์คว้าทัพปืนใหญ่คว้าแชมป์แบบไร้พ่าย ซึ่งยังไม่มีทีมไหนทำได้ในปัจจุบัน ถือว่าเป็นรางวัลที่ตอบแทนทุกความตั้งใจและความขยันหมั่นเพียรและการสร้างชื่อให้กับทาง premierleague ครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์เซน เวนเกอร์ถือว่าเป็นหนึ่งบุคคลสำคัญของวงการฟุตบอลไม่ใช่แค่ของอังกฤษ แต่ยังเป็นของโลกใบนี้ ทุกวันนี้อาร์เซน เวนเกอร์เองทำงานในระดับสูงครับนั่งแท่นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการหรือบอร์ดบริหารของทางฟีฟ่าเลยนะ ส่วนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็อุทิศตัวเองให้กับ manchesterunited ทำทุกด้าน ทำทุกทาง ทำทุกอย่างเพื่อ manchesterunited และวงการฟุตบอล ถือว่าเป็นรางวัลที่คู่ควรครับ การบรรจุเอาชื่อของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์เซน เวนเกอร์เข้าสู่ Hall of Fame เป็นการตอบแทนผลงานและความพยายามพัฒนาวงการฟุตบอลของทั้งคู่ในตลอดช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทุกวันนี้พวกเขายังอยู่กับเราครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ ลูกใครก็ไม่รู้ครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ แต่ทำไมเรารู้สึกผูกพันกับพวกเขาเหลือเกิน ทุกครั้งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยิ้ม ทำไมเราต้องยิ้มตาม ทุกครั้งที่อาร์เซน เวนเกอร์โกรธ ทำไมเรารู้สึกโกรธตาม เนี่ยแหละครับ ผมมากกว่าการดูฟุตบอล ขอบคุณครับ เพราะนี่คือ อีซ้าย Story สวัสดีครับผม